ชีวประวัติ พระสุจิณโณ หลวงปู่แหวน ตอนจำพรรษาที่ถ้ำเชียงดาว เหตุการณ์ในตอนนี้น่าจะอยู่ในช่วงปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ตามหลักฐานที่ผู้เขียนมี คือหลวงปู่มั่นภูริทัตโตไปพักบำเพ็ญอยู่ที่เสนาสนะป่าบ้านปง ต่อมาคือวัดอรัญญวิเวก ตำบลอินทขิล อำเภอแม่แตง จังหวัดเชียงใหม่ เมื่อปลายปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ ท่านพักอยู่ระยะหนึ่งไม่ได้จำพรรษา พอออกจากบ้านปง หลวงปู่มั่นและสานุศิษย์ได้ไปจำพรรษาที่ถ้ำเชียงดาว ก็คือในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด นั่นเอง ส่วนชื่อวัดอรัญญวิเวกนี้ หลวงปู่มั่นก็เป็นผู้ตั้งชื่อ รวมทั้งหลวงปู่มั่นเป็นเจ้าสำนักองค์แรกของวัดนี้ด้วย พูดถึงป่าเทือกเขาเชียงดาวนั้น ถือเป็นรมณียสถานสำหรับนักปฏิบัติธรรม ดังที่หลวงปู่มั่นได้บอกกับบรรดาศิษย์ว่า สถานที่ในแถบนี้เป็นมงคลสำหรับผู้ปฏิบัติ ทางสภาพภูมิประเทศที่เชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่ มีภูเขาสลับซับซ้อน มีถ้ำหลายแห่งมีความสงบ ป่าไม้หนาทึบ และในประสบการณ์ของพระธุดงค์บอกว่ามีเทวดามากจึงเหมาะต่อการบำเพ็ญภาวนายิ่ง การไปอยู่ที่ถ้ำเชียงดาวในครั้งแรกมีด้วยกันสามรูปคือ หลวงปู่มั่นภูริทัตโต หลวงปู่แหวนสุจิณโณ และหลวงปู่ตื้ออาจารธรรมโม มีตาผ้าขาวคำอ้าย ต่อมาคือหลวงปู่คำอ้ายติดตามมาคอยอุปถาก ทั้งสามองค์ไม่ได้พักอยู่ในที่เดียวกัน พระอาจารย์ใหญ่อยู่ภายในถ้ำหลวง หลวงปู่ตื้ออยู่ถ้ำปากเปียง และหลวงปู่แหวนขึ้นไปจำพรรษาที่ต้นทานน้ำไหล ในวันปกติพระจะมาฉันรวมกันที่ถ้ำเชียงดาว ซึ่งอยู่ด้านล่าง คนละถ้ำกับที่หลวงปู่มั่นพัก เมื่อเสร็จกิจแล้วแต่ละองค์ก็แยกย้ายกลับไปบำเพ็ญเพียรอย่างที่ของตน สำหรับวันพระแปดค่ำและสิบห้าค่ำ พระทั้งหมดจะมาประชุมฟังธรรม ทำอุโบสถ บอกปาริสุทธิ เสร็จแล้วก็แยกย้ายกันไป ไม่ได้อยู่คลุกคลีร่วมกัน ต่างองค์ต่างเร่งบำเพ็ญเพียรอย่างเต็มที่ ชีวประวัติ พระสุจิณโณ หลวงปู่แหวน ตอน วิบากกรรมของคนเชียงดาว ในปีที่คณะของหลวงปู่มั่นไปจำพรรษาที่ถ้ำเชียงดาว คือปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด นั้น ได้เกิดโรคระบาดแก่ชาวบ้านอย่างรุนแรง ในขณะเดียวกันก็มีพวกที่ประกอบมิจฉาชีพกันอย่างไม่เกรงกลัวบาปกรรม และไม่เกรงกลัวกฎหมายบ้านเมือง มีการลักขโมย ปล้นฆ่าแทบไม่เว้นแต่ละวัน โดยเฉพาะการลักโคกระบือของชาวบ้านเอามาฆ่า จะมีเป็นประจำ ทางด้านโรคระบาดก็มีผู้ต้องล้มตายทุกวัน วันละ สองถึงสาม ศพ ชาวบ้านต้องเดือดร้อนและระทมทุกข์กันมาก เมื่อชาวบ้านขาดที่พึ่งก็พากันมาพึ่งพระ ท่านพระอาจารย์ใหญ่บอกให้พระช่วยกันแผ่เมตตาช่วยชาวบ้านให้มากๆ ซึ่งต่างองค์ต่างก็ส่งกระแสจิตแผ่เมตตาจากที่พำนักของตน เพื่อให้เหตุการณ์ต่างๆได้คลี่คลายไปในทางที่ดี แต่เป็นที่น่าประหลาด คือยิ่งแผ่เมตตาช่วยมากเท่าไหร่ ความวิบัติของชาวบ้านกลับยิ่งมากขึ้นเป็นทวีคูณ หลวงปู่มั่นได้นั่งพิจารณาทราบว่า กรรมที่พวกเขาเคยก่อไว้หนักเหลือเกิน แผ่เมตตาเท่าไหร่ก็ช่วยไม่ได้ เป็นกรรมของเขาเอง แต่หลวงปู่มั่นก็บอกพระให้ทำต่อไป อย่าได้ลดละ โรคระบาดครั้งนั้นเกิดอยู่เป็นเดือนจึงค่อยสงบลง ฆ่าชีวิตชาวบ้านไปหลายสิบคน สำหรับเรื่องการปล้นการลักขโมยนั้น พระอาจารย์ใหญ่ท่านพยายามเทศแนะนำสั่งสอนประชาชน ให้รู้จักบาปบุญคุณโทษ ให้ประกอบอาชีพสุจริต เพื่อจะได้อยู่กันอย่างสงบสุข แต่เหตุการณ์ก็ไม่ดีขึ้น คือถึงท่านจะแนะนำสั่งสอนอย่างไร ก็เท่ากับเอาน้ำไปรดตอไม้ พวกเขาหาเชื่อฟังไม่ ยังคงประกอบมิจฉาชีพกันอยู่อย่างเป็นล่ำเป็นสันต่อไป ต่อมาทางการได้ทำการปราบปรามอย่างหนัก บรรดามิจฉาชีพจึงหมดไป แล้วความสงบสุขจึงกลับมาสู่เชียงดาวอีกครั้งหนึ่ง ทั้งหมดนี้คือเหตุการณ์ที่เชียงดาวในช่วงที่คณะพระธุดงค์ไปพำนักอยู่ในระยะแรก